Good morning โอ้ ตาแววเชียวนะ สีสันสดใส โอ้โห Good morning เกลี้ยงเลยนะ เกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลยนะคะ ดูสภาพ หลับตานะคะ หลับตามองไม่เห็นค่ะ เปิดตานะคะ เปิดตาค่ะ สบายดีไหมคะ ดู ดู กินทั้งคืนไม่ได้นอน นี่นะคะ ผลงานนะคะ กินโกลนไปทั้งต้นเลยค่ะ ปลูกดอกไม้ไว้สวยๆนะคะ ปลูกไว้สวยๆนะคะ เนี่ย ผลงานของเธอนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ ปลูกไว้สวยๆ เนี่ย นะ ดู มีการทำตาน่าสงสารด้วยนะ ดูทำหน้าน่าสงสารนะ โอ้ น่าสงสารมาก อ๋อ คงจะกินไม่อิ่มนะเมื่อคืนเนี่ย น่าสงสารอยู่ โอ้ ดูสิ ดูสิ น่าเอ็นดู น่าเอ็นดูเหลือเกิน กินของเขาหมดไปต้นหนึ่งยังไม่สำนึกอีก นี่